มาตามสัญญากับการรีวิวกล้องไรเดอร์ดีเคดนะครับ ถ้าคุณกำลังตามหาของเล่นถูกใจเติมเต็มความฝัน เราขอแนะนำ J-Toy ของเล่นสาย Kamen Rider รวมอยู่ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะสินค้าทั่วไปจนถึงของ rare หายาก เข้ามาชม เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J-Toy หรือเบอร์โทร 0857772288 ของแท้ 1,000% แถมราคามิตรภาพต้อง J-Toy สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม 7 รีวิวทอยนะ ในคลิปนี้เราไม่ได้มารีวิวของเล่นนะครับ แต่ว่าเรามารีวิว accessory จากซีรีส์ Rider Decade นะครับ มันก็คือกล้องนั่นเองนะครับ ที่คารุยะซึกาสะเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์คู่กายนะครับ เหมือนกับตัว driver เลยนะ อันนี้ก็เป็นสินค้าทางเลือกนะครับ คุณผู้ชมไม่ใช่ของแท้นะฮะ ของแท้เนี่ยราคาแบบ โอ้ว้าว แพงเหลือเกินนะฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ราคาพันต้นๆนะครับ คุณผู้ชมถ้าสนใจสามารถติดต่อร้าน J-Toy ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ดีไซน์มาเหมือนกับของแท้เลยครับ มีความต่างตรงที่ วัสดุที่ใช้นะครับ จะดูไม่ค่อย ก็ตามที่เห็นนะครับเนี่ย135 Twin Lens Reflex Camera นะครับ และก็ด้านล่างนะครับ Mask Rider Decade Limited Edition นะครับผม เรียกได้ว่าก๊อปเหมือนมากนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยเขาแถมอะไรมาให้บ้างครับ และที่สำคัญคือสามารถถ่ายได้จริงด้วยนะครับคุณผู้ชม คือสุดนะฮะดูซิว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีเลยคือฟิล์มครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องฟิล์มนะครับ ต้องใช้ฟิล์มนะฮะจากทางโกดักนะครับ และก็ดูด้านในซิมีอย่างอื่นอีกไหม เพราะว่าเขามีมาให้แบบครบเลยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูกัน ดูไปพร้อมๆกันเลย นี่ก็คือตัวกล้องนะครับ รูปแบบกล้องตัวนี้ก็มาจากกล้อง Blackbird Fly นะครับผม นี่อันนี้คือสายคล้องนะครับ สายคล้องกับตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝาปิดเลนส์นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะดูแล้วก็ประกอบให้เขาเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ นี่มีสายคล้องมาด้วยนะฮะ ว้าว ตรงนี้ลง detail มาด้วยครับ มีโลโก้ดีเคดแปะอยู่นะฮะ ดีดีดีเหมาะสำหรับ เขาเรียกว่า สายนักสะสมอย่างพวกเรานะครับ นี่ปิดไปแบบนี้เลยนะฮะ เท่มากนะครับคุณผู้ชม สาย อันนี้ต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะฮะในการประกอบนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ฟึบ แบบหนึ่ง นี่ต้องใช้วิชาการงานที่เรียนมาตั้งแต่สมัยประถมนะฮะ เสียบเข้าไปอ่ะได้หนึ่งข้างแล้วครับทีนี้อีกข้างหนึ่งทำเหมือนเดิมนะฮะดึงอันนี้ออกก่อนนะฮะเอาไอ้หัวเนี่ยมาร้อยก่อนครับร้อยเข้าไป นะฮะปึ๊บแล้วก็คล้องหัวอันนี้เหมือนเดิมนะฮะ ปึ๊บดึงนะฮะอ่ะแน่นแล้วครับทีนี้ก็เอาสายเสียบเข้าไป แป๊ก เรียบร้อยว้าวสวยงามนะ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสเลยนะฮะไม่ทำมาหากินเลยไอ้กล้องเวนอันนี้มีคู่มือมาด้วยนะครับผมจากค่าย X Film นะครับผมนะรู้เรื่องนะว่ามาจากประเทศอาใหญ่นะฮะ เปิดออกมาก็จะมีวิธีบอกครับว่า หรือจะต้องใส่ฟิล์มตรงไหนนะฮะหรือต้องเปิดกล่องแล้วก็หาฟิล์มมาแล้วก็เอาฟิล์มมาใส่นะฮะนี่มีวิธีบอกนะครับประกอบอย่างไรนี่นะฮะไม่เป็นไรนะครับไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวเรา ทำได้แหละนะฮะ ด้านหลังบอกละเอียดมากครับคุณผู้ชมคือ ถ้าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วประกอบไม่เป็นเนี่ย ก็แสดงว่าคู่มือหายนะครับแต่ถ้าซื้อไปนะครับประกอบเป็นแน่นอนเพราะคู่มือเขาให้มาค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับให้เราทำตามภาพเอาละกันเนาะมาโอ้ภาพที่ได้นะครับนี่เขา firm ว่าจะถ่ายออกมาได้ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะถ่ายออกมาแบบคาดูยะซึกะสะหรือเปล่าภาพซ้อนภาพนะInception <laughs> โอเค อันนี้คู่มือผ่านไปนะครับ มาครับคุณผู้ชมเราก็มาใส่ฟิล์มกันนะฮะหันมาด้านหลังนะครับก็จะมีตัวล็อกอยู่นะฮะเปิดออกมานี่เลื่อนอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้คึบ นะครับจะเห็นด้านในเลยว่าเหมือนไม่มีอะไรเลยนะกล้องฟิล์มมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับเราก็เอาฟิล์มเนี่ยใส่เข้าไปนะครับนี่ให้ตรงล็อกตรงนี้นะครับนี่มันจะมีเขาเรียกว่า ผมขอเรียกว่าแง่งแล้วกันนะมันจะมีแง่งตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ยเอาช่องเนี้ยใส่เข้าไปนะครับให้มันตรงกับไอ้แง่งที่มันยื่นออกมานะครับ นี่ แบบนี้นะครับพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะลงประมาณนี้พอเราใส่ฟิล์มไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็ดึงฟิล์มนะครับให้มันมาอย่างนี้เลยนะฮะปึ๊บแบบนี้เลยนะครับเพื่อมาใส่ช่องตรงนี้นะครับเห็นไหมว่ามันจะมีเดือยอยู่นะครับนิดๆนะฮะนี่เสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะนี่ให้มันเกี่ยวกัน นะครับไม่รู้เห็นไหม นะเอาพอมันเกี่ยวแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็หมุนอันนี้นะครับแบบนี้ปึ๊บปึ๊บดึงฟิล์มครับดึงฟิล์มประมาณนี้ฮะประมาณนี้ พอมันได้อย่างนี้ปุ๊บปิดเลยครับ ชวบ ล็อกซะนะครับจากนั้นก็พร้อมถ่ายแล้วนะครับอย่าลืมเปิดฝาด้วยนะฮะเดี๋ยวไม่เห็นนะครับมืดตึ๊บเลยนะอ่ะต่อมาครับไอ้ที่ยากกว่าการใส่ฟิล์มก็คือการเปิดไอเนี้ย ช่องมองเนี่ยนะครับผมให้การถ่ายรูปเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้นหรือว่าคือถ้าเราไม่มองเราก็จะไม่รู้ว่ารูปที่ถ่ายออกมาจะเป็นยังไงใช่ไหมฉะนั้นเราต้องเปิดออกมาครับวิธีการเปิดนะครับผมบอกเป็น step เลยนะครับว่าต้องทำยังไงนะครับนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอ่ะกล้องโฟกัสนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมว่าข้างบนไอตัว แง่งตรงนี้นะครับเราก็ค่อยๆดันนะปึ๊กพอมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยอ่ะเอามันไว้อย่างนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะแล้วก็กดเข้าไปเพิ่มขึ้นมาแบบนี้พอมันค้างมาเป็น2ข้างอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วก็มาดู2ฝั่งนี้นะครับอ่ะเปิดอันนี้มาก่อนนะครับให้เขาตั้งฉากแบบนี้แล้วก็เปิดอันนี้มาตั้งฉากแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะฮะเนี่ยมันคือการสะท้อนของเลนส์เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาอะไรมาสักตัวหนึ่งอ่ะนี่ก็ได้ เห็นไหม เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหม <laughs> เลนส์อยู่ไหนวะ มันอาจจะถ่ายยากนิดนึงคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นกล้องฟิล์มนะครับมันไม่มีการซูมหรือว่าอะไรแบบนั้นนะฮะไม่มีซูมแบบในซีรีส์นะครับหมุนไม่ได้นะคุณผู้ชมชัตเตอร์รวดเดียวไปเลยพี่น้องเดี๋ยวผมขอลอง1ชัตเตอร์กับรูปสวยๆนะครับเดี๋ยวขอหาของมาถ่ายก่อนนะฮะก็ยอมรับกันตรงๆนะครับว่าไม่รู้จะเอาอะไรมาถ่ายนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เก็บ figure อะไรนะฮะนี่เลยและการกล่องดีเคดนี่แหละครับวิธีการชัตเตอร์นะครับก็คือการกดตรงนี้ลงมานะครับเหมือนกับในซีรีส์เลยนะฮะก็มาลองกันสักหน่อยละกันนะครับว่า จะตรงหรือเปล่าวะทีนี้ครับผมจะถ่ายสวยไม่สวยหรือว่าภาพย้อนแสงเนี่ยก็แล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วนะครับผมมาเรามาชัตเตอร์กันเลยนะครับผมเลื่อนตรงนี้ลงนะครับ ไป1 2 3ยิ้มหน่อยดีเคด จัก ไปแล้วรูปหนึ่งนะฮะ อีกสักรูปหนึ่งก็ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ผมถ่ายอะไรหรอกนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันถ่ายไม่สวยเดี๋ยวค่อยไปซื้อฟิล์มมาเพิ่มก็ได้นะฮะ เอาอีกสักรูปหนึ่งนะยิ้มหน่อยคาดุยะซึกะสะ ประมาณนี้นะครับต้องไปล้างนะคุณผู้ชมไม่มี memory นะครับเป็นระบบแอนะล็อกนะฮะไม่มี memory ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับต้องไปล้างแล้วก็ถึงจะได้รูปออกมานะครับแต่คนล้างมันก็คงคิดว่ามึงถ่ายอะไรมานะเนี่ยโอเคครับผมและนี่ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับตัวกล้องนะผมก็พยายามรีวิวให้เต็มความสามารถสุดๆไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่ารีวิวค่อนข้างยากนะผมเองก็ไม่ใช่สายเก็บกล้องอะไรนะครับแต่ว่าอยากได้คุณผู้ชมมันเท่นะครับเอามาตั้งโชว์เฉยๆก็หล่อแล้วนะครับนะมาเอ้ยยังไม่จบยังมี stand ด้วยคุณผู้ชมมันจะมีตัวครอบตัว stand นะครับเดี๋ยวเอามาโชว์ให้ดูนะฮะขออนุญาตถอด accessory ทั้งหมดออกก่อนนะครับพวกไอสายรัดกล้องนะครับเดี๋ยวปิดอันนี้ด้วยนะเพื่อที่ว่าเวลาเราครอบไปเนี่ยมันจะได้สวยงามนะครับมา สวยงามครับคุณผู้ชมพอเอามาวางในโดมแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็พอดิบพอดีเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ของแท้ก็เถอะแต่ว่ามันได้ feel อยู่นะฮะคือมันได้ feel แบบว่าวางปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่ากล้องคาโดยะซึคาสะนะฮะคือถ้านับว่าเป็นเรื่องการถ่ายภาพเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อกล้องแท้มาดีกว่านะครับแต่ถ้าจะซื้อมาตั้งโชว์แบบเป็น prop สวยๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ติดใจอะไรนะครับวางสวยๆเท่ๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันพี่ผมไม่อะไรมากนะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน J-Toy เลยนะครับผมถ้าเป็นเซตปกติแบบนี้นะครับแค่กล้องอย่างเดียวนะฮะที่แบบไม่มีโดมนะครับก็จะถูกกว่าแบบที่มีโดมประมาณ 200-300 บาทนะอันนี้ผมยังไม่ firm ราคาละกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีแบบขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะแล้ววันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ next review นะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ